สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ วันนี้วันที่ 31 นะคะ ตุลาคมนะคะ เป็นวันลอยกระทงค่ะ เป็นวันลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยไปกับกระทงนะคะถือได้ว่าเป็นวันดีๆนะคะ เป็นการสืบสานประเพณีวันลอยกระทง ซึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาสืบทอดมาตั้งแต่โดนแต่ดีค่ะ มื้อนี้นะคะ โอกาสพิเศษทีมงานเสียงอิสานแสดงแล้วค่ะ พี่น้องคะได้แสดงแล้วค่ะ หลังจากที่หยุดงานมาถึง 3 วันนะคะ หลังจากที่เฮาเจอวิกฤตนะคะ พายุเข้านะคะ ไม่ได้แสดง 3 วัน วันนี้ได้แสดงแล้วนะคะ วันนี้เราแสดงอยู่ที่บ้านตลุกข่อยน้ำนะคะก็อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะทุกคน ซึ่งมื้อนี้บรรยากาศดีดีค่ะทุกคนค่ะ เดินกับกว้างกว้างพี่น้องอยากให้เห็นนะคะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาร่วมบุญร่วมงานลอยกระทงในมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้เฮาทีมงานเสียงอิสานแสดงอยู่บ้านตลุกข่อยน้ำตำบลแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะทุกคนค่ะ สถานที่ก็ดีค่ะ แห่งดีดีค่ะฝนฝ่าเป็นใจแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับงานคืนนี้นะคะ พี่น้องที่มาร่วมงานลอยกระทงนะคะ มีที่ให้ลอยกระทงสวยๆด้วยแบบเวลาอยากถ่ายรูปงามๆก็ได้ถ่ายจังสีนะคะ ทางวัดก็ได้จัดงานเตรียมสถานที่ให้กับนักท่องเที่ยวกับพี่น้องสายบุญสู่ขู่สุขคนแล้วนะคะ เดี๋ยววีสิพาไปเบิ่งบรรยากาศในช่วงเวลานี้ค่ะบ่ายๆโมงนะคะ พี่น้องคะแล้วเมื่อแลงเขามาพ้อมาม่วนกันกับทีมงานเสียงอิสานนะคะ ซึ่งตอนนี้ทีมงานเสียงอิสานกะกำลังตั้งเวทีกันอยู่ค่ะพี่น้อง ตั้งเวทีแล้ว ผู้ปรับดินกับปรับไปนะคะ เดี๋ยวเบิ่งกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มในส่วนของการจับฉลากรางวัลนะคะ ทุกคนค่ะมีหอดรถจักรยานมีทุกอย่างเลยค่ะ ทุกคนค่ะอันนี้เพิ่นกับปรับพื้นที่มองใดจืนๆนะคะ เพิ่นกับปรับที่เพื่อให้พี่ให้น้องได้มาเบิ่งมาชมกันง่าย ๆนะคะ อะไรนะ เพิ่นทำกระทงเหรออ๋อ ตรงไหนจื้นนะคะ ตรงไหนจื้นเพื่อนก็ใช้ดินมาปรับถมที่ให้ทุกคนได้นั่งดูแบบฟินๆกันเลยนะคะ ไม่แฉะไม่จื้นค่ะ โอ้โห ในส่วนของรางวัลของเราวันนี้นะคะ โอ้โห มีทั้งรถจักรยานเลยค่ะทุกคน หลายคันเลยนะคะ โอ้โห ของรางวัลเยอะแยะเลยนะคะ มีตู้เย็นด้วย
มีเครื่องซักผ้าสองเครื่องโทรทัศน์หนึ่งเครื่อง
โอ้ โอ้โห โอ้โห เจอกันคืนนี้นะคะทุกคนค่ะ
แค่นี้หาแต่ผลงานดอกจะหารับใส่ก็ได้
ก็ต้องธรรมดานะคะ ตอนนี้คณะกรรมการก็กำลังเตรียมงานจัดงานกันอยู่นะคะทุกคนค่ะ สถานที่กว้างขวางค่ะพี่น้องค่ะ กว้างขวางนะคะ และที่สำคัญมีการปรับถมปรับพื้นที่ให้ทุกคนได้มานั่งดูนั่งชมกันสบายตูดเลยนะคะ ในส่วนของเวทีเราก็เริ่มจัดตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ โอ้โห แม่ๆเราก็กำลังทำกระทงกันอยู่นะคะทุกคน ค่ะตรงนี้นะคะสำหรับวิจะพามาดูกลุ่มแม่บ้านของเรานะคะ ที่บ้าน ตะลุกข่อยน้ำนะคะ แล้วก็กลุ่มนักเรียนของเราที่ กำลังนั่งทำกระทงกันอยู่อย่างสวยงามนะคะ เพื่อที่จะเตรียมงานในค่ำคืนนี้นะคะ เพื่อที่จะให้สายบุญทุกท่านได้มาร่วมทำบุญกัน แล้วก็ร่วมลอยกระทงกันที่วัดของเรานะคะ ที่วัดตะลุกข่อยน้ำนะแม่วงจังหวัด นครสวรรค์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มแม่บ้านของเราทำกระทงสวยๆกันค่ะ
ถ่ายวิดีโอจ้า
อ๋อ
ยิ้มสวยๆ
<laughs> ยิ้มสวยๆ อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้ใช้ต้นวาสนาใช่ไหมคะแม่ อ๋อ ที่บ้านเรามาร่วมกันทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแม่ อ๋อ เป็นชาวบ้านร่วมเอามาทำด้วยกัน กระทงหนึ่งราคาเท่าไหร่คะแม่คะ20 ถึง 300นะคะ อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะแม่ อันนี้ก็คือรายได้ทั้งหมดเราเอาเข้าวัดหมดเลยใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นการรวมอกรวมใจของกลุ่มแม่บ้าน นะคะ กลุ่มแม่บ้านของเราที่มาช่วยวัดในค่ำคืนนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านด้วยละกันนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เริ่มต้นชาวบ้านจะเป็นคน มาช่วยทำอ๋อวัสดุก็คือเราหามาเองถูกไหมคะแม่ อ๋อ ช่วยกันหา <laughs> เดี๋ยวหมอลำมาช่วยนะคะแม่ <laughs> เดี๋ยวจะแต่งตัวสวยๆมาช่วยค่ะแม่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการรวมอกรวมใจกันของกลุ่มแม่บ้านบ้านตะลุกข่อยน้ำถูกไหมคะแม่ ตะลุกข่อยน้ำนะคะ ซึ่งค่ำคืนนี้เราทีมงานเสียงอิสานแสดงที่บ้านตะลุกข่อยน้ำนะคะ สถานที่กว้างขวางมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ตรงไหนที่แฉะนะคะ คณะกรรมการทุกท่านก็เรียกได้ว่าหาดินหาอะไรมาถมที่เพื่อให้ทุกท่านได้นั่งดูได้ชมแบบ ไม่คิด ก็มาดูมาชมเราทีมงานเสียงอิสานในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็มาร่วมลอยกระทงสวยๆจากกลุ่มแม่บ้านของเราด้วยค่ะ แม่บ้านของเราก็มีแต่คนสวยๆ เพราะว่า ทุกคนทำบุญด้วยใจนะคะอ๋อสวยยังสวยอยู่ค่ะแม่ค่ะ <laughs> หมอลำก็ยังไม่ได้สวยค่ะช่วงนี้ <laughs> ค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ได้ไหม จะมีใครกล้าลุกขึ้นเต้นไหมคะแม่คืนนี้อ่ะ <laughs> เดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่กล้าเย็นๆก่อนนะ <laughs> เผื่อจะมีเพื่อน ใช่ไหมคะแม่ อ๋อ ถ้ามีเพื่อนนี่คือกล้าใช่ไหมคะแม่
จักว่าไม่รู้
<laughs> ขอบ
อีสานก็ได้เด้ออีสานทั้งนั้นแหละแถบนี้ก่อน
แม่นบ่เว้าอีสานก็ได้แม่นบ่แม่ โอ้ยจังสี่แน่แม่ แฮงย่านฟังบ่รู้เรื่องอยู่ อ่า รู้แต่พูดไม่เป็นเนาะแม่เนาะ
ได้แต่ว่าแข็งแรง
สิมีคนอยู่สอดแจ้งนำลูกบ่นี่น่ะน่ะ ฟังลำสอดแจ้งเนาะแม่เนาะ เล่นแจ้งค่ะแม่สว่างคาตาเลยค่ะแม่ค่ะเว้นแต่ผู้ชมจะอยู่ด้วยกันไหมเท่านั้น <laughs> ใช่ไหมคะ ค่ะ
นี่ก็ FC เสียงอีสานเหมือนกัน
แม่นบ่แม่ โอ้ยบอกจังสีจังค่อย ใจซุ่มขึ้นมาแน่ หมอลำ บ่จ๊ะ อันหมอลำมาจากหนองบัวลำพูพุ่นน่ะหนีฝนขึ้นมา มาทางนี้แห่งย่านบ่มีผู้เบิงอยู่ ใช่ไหมคะ ค่อยชุ่มใจขึ้นมาหน่อย <laughs> โอเคค่ะแม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ติดตามได้ที่เพจนกน้อยเสียงอิสานนะคะแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ร่วมทำบุญผ้าป่าลอยฟ้ากันนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่แน่นะคะ คืนนี้ทีมงานเสียงอิสานอาจจะมาช่วยนะคะ ช่วย โฆษณาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นจุดจำหน่ายกระทงค่ะทุกคนค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ร่วมทำบุญกันด้วยนะคะ โดยกลุ่มแม่บ้านของเรานะคะ มาทำไว้นะคะ ทุกคนค่ะกระทงสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เป็นจุดจำหน่ายกระทงนะคะ สถานที่กว้างมากเลยนะคะ ทุกคนจ๋า อันนี้คือ
อย่าลืมเชิญชวนมาเที่ยวนะคะ มาลอยกระทงกันนะคะ
ค่ะ คืนนี้นะคะ พบเจอกันกับทีมงานเสียงอิสานแล้วก็มาร่วมลอยกระทงด้วยกันนะคะ กระทงสวยๆจากกลุ่มแม่บ้านของเรานะคะ
แม่น น้องแกะบ่แม่นจัง
แม่นค่ะพ่อ
โอ้คือเฒ่าแท้
โอ้ย ตอนนี้ยังเทาอยู่ไหม <laughs> สิเทาไปกว่านี้อยู่พ่อเอ้ย
ยังสวยอยู่
นะคะ อันนี้คือ กระทงสวยๆจากกลุ่มแม่บ้านอันนี้คือสวยสุดเลยนะคะ
นี่จ้ะ นี่จ้ะคุณแม่บ้าน
อันนี้ราคา
300 บาท
300 บาทนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ราคา 30 บาท 20 บาทนะคะ
20 บาทรวดจ้ะไม่มี30ค่ะ
อ๋อ 20 บาทรวดเลยนะคะ
20 บาท
สวยๆจากกลุ่มแม่บ้านแล้วก็กลุ่มน้องๆจากทางโรงเรียนของเรานะคะ เป็นการร่วมอกร่วมใจกันค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดกระทงเพื่อที่จะ หารายได้เข้าวัดนะคะ เป็นการ ปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามค่ะพี่น้องค่ะ ตรงไหนพ่อสอมแซมกับสอมแซมนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้มาร่วมลอยกระทงกัน แล้วก็ดูชมทีมงานเสียงอิสานในค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยววิจะพาไปดูสถานที่ลอยกระทงกันค่ะ หม่องลอยกระทงอยู่ข้างรถหมอลำเลยค่ะพี่น้องค่ะ หมอลำกะสิแต่งตัวแล้วกะสิไปลอยกระทงค่ะพี่น้องโอ้ยดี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 บางปีไม่ได้ลอยนะคะ ทุกคนค่ะบางปีนะ หาลังมือหาลังปีได้ลอยในถังน้ำก็มีค่ะ สวยค่ะทุกคน
เขาเตรียมการอุ้ย
คือเว้าเต็มปากเต็มคำแท้ว่าบ่มีผัวนั่นน่ะ
ว่าหมายถึงปลาเดียว
จะ อ๋อบ่ ลิตนอยู่ลิตนปลาเดียวอยู่แล้วบ่
เดี๋ยวจะบอกเจ้าภาพมันจะบอกเจ้าภาพจ้างไปท่าเพชรบูรณ์อยู่เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
เออ
แค่เลย
เอามันบ่ไกลกันบ่อัน
โอ้มันไกลกันเติมอยู่
ไกลกันเตียวอยู่แม่นบ่โอ้ยใครอยู่ดอก
วันนี้เราก็เตรียมลอยกระทงนะคะ ขอขมาเจ้าแม่คงคานะคะ
เป็นงาน
อ้าวไปเห็ด
ถ้าแม่คงข้าวเอาได้ก็สิว่าป้าดปีความก็บ่แม่นผู้นี้ว่ะ
<laughs>
ก็ไปเห็ดอันนั้นเห็ดอันนี้บ่โดงบ่ดีปีกายเขา
เนี่ยอย่าปากอย่าปาก
ใครจะรู้ถ้าเกิดพี่แต่มาทำไงอะวันนี้น่ะ
เจ้าแม่
เสื้อร์ไผ่บ่
เซอร์ไพรส์เฮงไหนเอา
โอ้ย
ที่กระทงหอคันบอก คันใบสีมาติ
บ่เซอร์บ่เซอร์บ่เซอร์
ไปซื้อกระทงอันที่เขาประกวดตอนน่ะแม่มาลอย
อันนี้เท่าไหร่นะเนี่ย แบตหมดพอดี ขออนุญาตวาร์ปมาที่สถานที่ที่ทุกคนจะมาลอยกระทงกันนะคะ บรรยากาศช่วงยามค่ำคืนนะคะ หลังจากที่เมื่อช่วงกลางวันถ่ายให้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าแบตหมด ช่วงนี้เป็นช่วงกลางคืนเวลาประมาณ1 ทุ่มนะคะ ซึ่งสถานที่ทั้งหมดได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ไฟประดับประดาก็จัดเตรียมเปิดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องสายบุญ พี่น้องทุกคนได้มาร่วมลอยกระทงกันนะคะ ที่บ้านตลุกข่อยน้ำ ตำบลเขาชนกัน อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสถานที่ลอยกระทงนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งทางวัดได้เตรียม พื้นที่นะคะ และจัดสวนให้สวยๆ เพื่อที่จะเตรียมให้กับนักท่องเที่ยว หรือว่าพี่น้องสายบุญทุกคนที่จะมาร่วมลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าเวทีตอนนี้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะแสดงให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกัน รีบๆหน่อยนะคะ
สนุนพัดลมหนึ่งตัว ร้านอุดรบูติกนะครับบ้านตลกไข่น้ำนะครับสนับสนุนพัดลมสองตัว คุณสมพรนินขุนทศ สนับสนุนพัดลมหนึ่งตัว คุณบุญรอดนะครับ คุณบางอมรินะครับสนับสนุนพัดลมหนึ่งตัว นะครับ
ครับสำหรับพัดลมก็ประกาศไปนี่10 กว่าตัวแล้วนะครับก็ยังรอผู้โชคดีท่านนี้ครับสำหรับไข่ปลาปลาโจ้นะครับเพียง20 บาทเองครับที่ประกาศประชาสัมพันธ์ไปนะครับ